안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ BABYMONSTER หนึ่งในนั้นก็คือ RORA นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่มีการออกมาพูดถึงกันไม่ว่าแฟนคลับจะไปเจอสาวๆ BABYMONSTER นั่นก็คืออาซะอายอนแล้วก็ชิกิต้านะครับที่หน้าตึก วาย จี อันนี้คือสดๆร้อนๆเลย รวมไปถึงแฟนๆก็บอกว่าฮารัมแล้วก็อายอนนะครับได้ไปปรากฏตัวหรือว่าได้เข้าไปที่โรงเรียนฮันลิมนะครับแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยแฟนคลับของทั้งสองสาวที่เรียนอยู่ที่ฮันลิมเนี่ยก็ขอถ่ายรูปกันใหญ่ต่างออกมาบอกกันว่าฮารัมแล้วก็อายอนนั้นเธอฮอตมากๆในโรงเรียนมีแต่คนขอถ่ายรูปเลยนะครับซึ่งแฟนๆก็มาคาดๆเดาๆกันมาวิเคราะห์กันว่าทั้งแฟนคลับเจอสามสาวที่หน้าตึก วาย จี เจอฮารัมแล้วก็เจออายอนที่ฮันลิมนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งสาวนั่นก็คือ RORA ล่ะ RORA หายไปไหนอย่างภาริตาเนี่ยก็ปรากฏตัวกับเด็กๆเหมือนกันนะครับที่ไปเที่ยวไปซื้อข้าวกินอยู่ข้างทางทุกคนเนี่ยยังอยู่ด้วยกันหมดเลยทั้งที่หน้าตึกทั้งไปช้อปปิ้งไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ไปโรงเรียนแต่ว่า RORA หรือว่าน้องดาอินแสงเหนือนะครับอยู่ไหนทำไมถึงไม่เห็นไปเที่ยวกับเพื่อนๆพี่ๆเลยก็เลยทำให้แฟนๆบางส่วนเนี่ยเริ่มใจคอไม่ดีนะครับจากที่ในตอนแรกมั่นใจว่าได้เดบิวต์เจ็ดคนแต่ว่าในตอนนี้หลังจากที่มีใครต่างๆนานาเนี่ยพบเจอสาวๆอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีใครเจอดาอินหรือว่า RORA เนี่ยอยู่กับใครเลยเหล่ามัมมี่ที่ปักเมนน้อง RORA ไว้ก็เริ่มใจไม่ดีกันแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะว่าอีกส่วนใหญ่เลยก็บอกว่า RORA นั้นบ้านอยู่ไกลนะครับแล้วก็ไม่ได้พักอยู่ที่หอเหมือนกันกับคนอื่นๆในวงด้วยเพราะว่า RORA นั้นเลือกที่จะอยู่ที่บ้านกับครอบครัวนั่นเองการที่จะมาเที่ยวกับเพื่อนๆเวลาตอนกลางคืนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อาจจะเดินทางมายากหน่อยหนึ่งเลยก็ต้องไปโรงเรียนด้วยและก็บ้านอยู่ไกลด้วยจะต้องนั่งรถมานะครับอย่างที่บอกไว้ในคลิปตอน introducing เนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างมากเลยก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ออกมาเที่ยวกับเพื่อนๆในวงสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยเวลาแฟนคลับไปเจอก็เลยอาจจะเจอทุกคนครบกันทั้งวงเลยยกเว้น RORA นะครับที่ไม่ได้มาด้วยแต่นั่นไม่ได้หมายความว่า RORA จะไม่ได้เดบิวต์อยู่ใน BABYMONSTER ต้องมารอดูกันแต่แฟนๆบางส่วนก็ยังคงแอบเป็นห่วงอยู่เพราะยังไม่น่าเชื่อถือกับป่าหยางว่าสิ่งที่หลุดๆออกมาในตอนนี้นั้นเนี่ยจะจริงจังหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ยังคงเผื่อใจไว้อยู่แต่สุดท้ายแล้วก็ยังอยากให้ BABYMONSTER เดบิวต์เจ็ดคนอยู่ดีนะครับสำหรับเราเนี่ยเราก็คิดเหมือนกันกับมัมมี่หลายๆคนเลยที่บอกว่า RORA นั้นเนี่ยพักอยู่ที่บ้านไม่ได้พักอยู่หอดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆที่อยู่หอด้วยกันเนี่ยจะไปไหนก็แค่นัดว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราออกไปตรงนี้ประมาณห้าโมงไหมแล้วก็เตรียมตัวออกไปได้เลยแต่ถ้าหากจะนัด RORA นะครับต้องนัดกันตั้งแต่ข้ามวันเลยบางทีก็แบบว่าถ้าจะออกมาตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ต้องนัดให้ RORA เนี่ยเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยก็เลยทำให้การที่จะออกไปเที่ยวไหนด้วยกันเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงดังนั้นก็เลยไม่ค่อยได้เจอ RORA อยู่กับคนอื่นๆในวงสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องราวนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยนะครับมาลองคิดลองวิเคราะห์ช่วยกันแต่สำหรับเราเนี่ยก็ยังเชื่อว่า BABYMONSTER นั้นจะเดบิวต์ด้วยกันครบ เจ็ด คนแน่นอนนะครับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ RORA แล้วก็สาวๆเบมอนไว้เพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง